อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink นะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายนกันค่ะ มีคนค่ะเจอลิซ่าด้วยนะคะ น่าจะเป็นวันเดียวกันกับที่มีภาพที่ลิซ่าอุ้มน้องหมาเมื่อวันก่อนค่ะ โดยเจ้าของโพสต์นะคะ ที่มีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กันกับลิซ่าค่ะ บอกว่านะคะเธอค่ะขี่สกูตเตอร์นะคะ กับพี่ชายของเธอค่ะ อยู่แถวๆบริเวณหน้าบ้านของเธอนั่นแหละค่ะ แล้วก็เจอลิซ่าด้วยนะคะ คุณคนนี้ค่ะที่เจอค่ะก็บอกว่าลิซ่าค่ะ ทักทายพวกเขานะอย่างน่ารักค่ะก็พอขอถ่ายรูปด้วยนะคะ ลิซ่าเนี่ยเธอก็แบบ service แฟนๆแบบสุดๆนะ คุณคนนี้ก็บอกว่าขอถ่ายรูปด้วย ลิซ่าก็ยอมถ่ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอยืนยันอีกเสียงหนึ่งด้วยนะคะ ว่าตัวจริงลิซ่าค่ะ หน้าตาเธอเล็กมากๆนะคะ แล้วก็บอกอีกด้วยนะคะว่าเหมือนลิซ่าค่ะ เธอกำลังถ่ายทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ คือมันไม่มีกล้องตัวใหญ่ค่ะ มีแต่กล้อง mirrorless นะคะ แล้วก็กล้องมือถือค่ะ เขาก็คิดว่านะ น่าจะกำลังถ่าย vlog อยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็เห็นว่าอยู่กันกับทีม staff เนี่ยอีกสองท่านด้วยนะคะ แหมน่าอิจฉาจริงๆค่ะ อยู่หน้าบ้านเฉยๆนะคะ ก็ยังได้เจอลิซ่าด้วยเลยเหมือนกันนะคะ ซึ่งบรรยากาศที่เกาหลีช่วงนี้ค่ะ ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ดอกซากุระค่ะ ก็กำลังบานสวยเชียวนะคะ น้องลิซ่าค่ะออกไปเดินเล่นด้วยนะคะ ส่วนทางด้านโรเซ่ค่ะ ก็เห็นมีการพบเหมือนกันนะคะ ว่าเธอค่ะออกไปข้างนอกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามีลายเซ็นของเธอค่ะ ไปปรากฏที่ร้านปิ้งย่างเกาหลีร้านหนึ่งนะคะ ที่อยู่บริเวณย่านกังนัมด้วยค่ะอ่ะสายกินจริงๆเลยนะคะ โรเซ่ก็ออกไปข้างนอกนะคะ ไปเที่ยวเล่นค่ะ ตะเวนหาของกินอีกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยข่าวนะคะ วันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นวันครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะ นับตั้งแต่ลิซ่าค่ะ บินจากไทยนะคะ ไปเป็นเด็กฝึกอยู่ในค่าย วาย จี ด้วยค่ะ ว้าว เร็วมากๆเลยนะคะ เห็น Blink Inter ค่ะ เขาเริ่มติด Hashtag eleven year with Lisa วันนี้ด้วยนะคะ ก็มาร่วมกันค่ะ ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีให้กับน้องลิซ่ากันด้วยนะคะอ่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวต่างๆค่ะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า